โอ้ มาวันนี้ก็จะมา เขาเรียกอย่างก็คือมาปลูกเมล็ดทานตะวันนะครับ เพิ่งไปซื้อมานะครับถุงนี้ 45 บาทนะครับ จะมาหว่านเม็ดทานตะวัน เพิ่งให้รถไถมาปั่นนะครับ ปั่นดินตรงนี้ไปนะครับ นะฮะ นะ อันนี้เราจะมาปลูกด้วยกันนะครับ นี่เนาะ ตรงนี้ปลูกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเดินตามมาครับผม โอ้ย ลมสะนอติ <laughs> เกิดบ่เนาะติ <laughs> เออ แล้วถ้าเกิดแล้วค่อยมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก็ให้รถมาปั่นอีกรอบนึงนะครับ ใกล้จะหมดถุงแล้ว เหลืออีกฝั่งนั้นอีกนะครับ เอาให้หนาๆไปเลยจะได้เกิดเป็นแถวเลยนะครับ น่าจะสวยงามถ้าเกิดหมดทุกต้นนะ <laughs> ถ้าตรงนี้หนาๆก็ดีเนาะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะกินขนมจีนกันนะครับ ตรงนี้ถ้าหนาๆน่าจะสวย ขอให้เกิดทุกต้นนะครับ เบิดแล้ว เบิดแล้ว ขอให้เกิดทุกต้นนะครับ เดี๋ยวฝั่งนั้นเราจะไปปลูกปอเทืองด้วยกันนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้จะเป็นต้นเป็นปอเทืองนะครับ ก็จะเหลืองใส่กันนะครับ สีเหลืองนะครับ ทรัพย์รุ่งเรืองว่าอย่างนั้น <laughs> จักแม่นบ่แม่น จักผู้ใดผู้พาว่า แต่เบื้องต้นก็หว่านไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เหลืออีกส่วนโซนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้หว่านนะครับ นะ เขาบอกว่าเกิดง่ายโตง่ายนะครับ ปอเทือง มองเผินๆนี่นึกว่าเป็นถั่วเขียวนะครับ นะ เนี่ย นี่คือปอเทืองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าถ้าต้นเต็มโตขึ้นมาเนี่ย จะสวยไหม มันสิห่างบ่นะ เพราะว่าหว่านบ่ทั่วกันนะ <laughs> โอเคครับ โอเค ถ้าใครว่างก็อย่าลืมแวะผ่านไปผ่านมาที่ถนนเจ้าเสด็จนะครับ ทางเชื่อมระหว่างจังหวัดยโสธรถึงอำเภอกุดชุมนะครับ ก็จะมีร้านกาแฟอยู่ริมถนนบ้านเสน่หากาแฟไทยนะครับ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ก็มาพบกับผมได้ มาลองชิมกาแฟได้ มีขนมจีนน้ำยานะครับ เป็นขนมจีนบุฟเฟ่ต์อิ่มละ 39 บาทนะครับ ก็มาแวะได้นะครับ นะครับ เป็นวันหยุดเช้าๆนะครับ วันหยุดเช้าๆนี่ครับ วันนี้ก็จะมีขนมจีนน้ำยามาบริการเหมือนเดิมนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ อันนี้เป็นน้ำป่านะครับ มาใหม่ๆเลย เปิดเล็กๆนะครับ ลมแรงเดี๋ยวฝุ่นลงนะครับ อันนี้เป็นน้ำกะทินะครับ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานนะครับกำลังอุ่นมาอีกหม้อหนึ่งอยู่ที่ครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกนี่ไม่ใช่ว่าทำจากพริกนะครับทำจากอาจจะเป็นถั่วนะครับทำจากถั่วนะครับ ก็จะเป็นขนมจีนอาหารทานง่ายๆของคนอีสานนะครับนะ ก็จะมี ส้มตำนะครับ ก็ตำบุฟเฟ่ต์เลยนะครับ อยากตำเท่าไหร่ตำเลยคิดแค่ 30 บาทนะครับ ถ้าหน้าฝนเนี่ยก็จะมีน้ำนะครับ ถ้าหน้าฝนเนี่ยจะมีน้ำเต็มเลยนะครับ จะมีปลาด้วยนะครับ แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยก็จะน้ำก็จะลดเราก็จะปลูกปอเทืองนะครับ ถ้าหน้าแล้งก็จะปลูกปอเทืองแล้วก็จะเป็นทานตะวันนะครับ มันก็จะสวยอีกแบบนึงนะพูดง่ายๆ <laughs> นะครับ มันก็จะสวยอีกแบบนึงเพราะว่าเรามีพื้นที่เล็กๆจำกัดนะครับ พื้นที่จำกัด ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นทานตะวันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นเป็นปอเทืองครับ ก็จะ สีเหลืองอร่ามสวยงามนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราไม่เยอะนะครับนะมีที่นาอยู่เท่านี้นะครับ ก็บริหารจัดการเท่านี้นะครับ บริหารจัดการเท่านี้ แล้วก็อาศัยว่าอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ คนก็แวะนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆนะครับโอ้ยนะครับ ว่างๆก็มาแวะชิมกาแฟได้นะครับว่างๆก็ได้มาชิมกาแฟได้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปพระเครื่องก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ข้างในก็จะเป็นกาแฟสดเหมือนเดิมนะครับ เป็นกาแฟสดนะครับ เป็นของเราใช้แบรนด์ของกาแฟวิวัฒน์นะครับวิวัฒน์คาเฟ่นะครับ เป็นสาขาที่ 116 นะครับ เป็นสาขาที่ 116 แต่เราใช้ชื่อเป็นชื่อของเราต่างหากอีกก็คือบ้านเสน่หากาแฟไทยนะครับ วันนี้ก็เป็น อากาศดีนะปลูกต้นไม้นะครับ น่า จะโตดี <laughs> นะครับเพราะว่าอากาศดีนะครับช่วงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะได้นะครับ สวัสดีครับ